สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้อยู่ใน Benz W202 C220 ครับผมตัว Elegant นี่สัญลักษณ์ Elegant ยังอยู่ด้วย นี่ครับผมรถไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าสีสันเงางามสวยจอดนี่คือแบบว่า ไม่อายใครนะผมหรูด้วยดิ ราคาถูกกว่า Vios นะคันนี้ขาย 89,000 บาท นะผมใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เครื่องเกียร์ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่าง เงียบแน่นนะผมแอร์หนาว ใช้คำว่าหนาวแล้วท่านแอร์เย็นจริง แล้วก็ ยางในปี 2022 ยังใหม่อยู่นะผมติดแก๊ส LPG หัวฉีด พร้อมประหยัดนะครับคันนี้ เอาไปใช้งานกัน ได้ทันที ราคานี้ก็ บอกตรงก็เสียดายแต่ก็ต้องขายไปก่อนนะครับ ทุกวันนี้เอามาใช้อยู่วิ่งวันละ 170 กว่าโลอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อาทิตย์หนึ่ง3 วันอ่ะวันละ 170 กว่าโลอ่ะ ภายในดูดิลายไม้สวยกริบ อาจจะมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็เบาะขาดตรงนี้นิดนึงแค่นี้นะครับผมที่เหลือสวยกริบนะผม จะทำความสวยงามของคันนี้นะผมว่า ไม่กี่บาทอะดูดิลายไม้ข้างหน้านี่คือแบบว่าเนียนกริบ ช่องแอร์ไม่มีแตกสวยงามพวงมาลัยก็สวยสวยทุกจุด เอาละครับใครสนใจ 89,000 บาทอุ้ยสะดุด ช้าอาจจะไม่ทัน